มีคนในบ้านรับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดชนิด DOAC อยู่บ้างไหมคะ Direct Oral Anticoagulant ค่ะ เป็นยาต้านการแข็งตัวของเลือดชนิดรับประทาน ที่ออกฤทธิ์ยับยั้งปัจจัยการแข็งตัวของเลือดโดยตรงเลยค่ะทำให้เลือดนะคะ แข็งตัวช้ากว่าปกติค่ะ และก็ป้องกันการเกิดลิ่มเลือดนะคะ ที่จะไปอุดตันตามหลอดเลือดส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าไปอุดนะคะ บริเวณหลอดเลือดที่สำคัญนะคะ อย่างเช่นบริเวณสมอง หัวใจ ปอดนะคะ อาจจะนำไปสู่นะคะ ความพิการนะคะ แล้วก็อันตรายที่ร้ายแรงได้ค่ะยากลุ่ม DOAC นะคะ ก็มีอยู่หลายตัวค่ะ ได้แก่ดังนี้เลยค่ะ ข้อบ่งใช้นะคะ ยาเหล่านี้เป็นยาอันตรายนะคะ ต้องควบคุมพิเศษนะคะ คุณหมอต้องสั่งเท่านั้นนะคะ ในข้อบ่งใช้เขาก็จะป้องกันนะคะ การเกิดลิ่มเลือดต่างๆ อาจจะหลังผ่าตัด หรืออาจจะใช้นะคะ ป้องกันภาวะลิ่มเลือดอุดตันนะคะ ในคนไข้ที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะก็ได้ค่ะ ในการรับประทานยานะคะ ยานี้นะ อย่างที่บอกเป็นยาที่ต้องควบคุมนะคะ เป็นยาอันตรายนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องรับประทานตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดเลยค่ะต้องรับประทานนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงเวลาอย่างเสมอค่ะ เพื่อให้ยานะคะได้ออกฤทธิ์ได้อย่างคงที่ค่ะ หากลืมรับประทานยานะคะ ต้องดูก่อนนะคะว่าเกินหกชั่วโมงหรือยัง ถ้าหากว่ายังไม่เกินหกชั่วโมงนะคะ เรารับประทานยาทันทีเลยที่เรานึกขึ้นได้ว่าโอ้เราลืม แต่ถ้าหากว่าเกินไปแล้วแล้วก็ให้ข้ามไปรับประทานมื้อถัดไปเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มขนาดยานะคะ ห้ามเพิ่มขนาดยาเองเด็ดขาดนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ เราไม่ควรลืมรับประทานยาเลยนะ เพราะว่ายาพวกนี้เนี่ยเขาออกฤทธิ์ที่แบบไม่ได้ยาวนานมาก ถ้าหากว่าเราลืมรับประทานยาเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันได้ ก็หาวิธีกันดูว่าทำยังไงให้เราไม่ลืมล่ะ อาจจะมีการตั้งปลุกแจ้งเตือน หรือว่าเขียนโน้ตไว้ที่กระดาน เขียนโน้ตไว้ที่หม้อหุงข้าวในห้องครัว หน้าตู้เย็นอะไรพวกนี้ ให้เรารู้ว่าเราจะต้องรับประทานยาตัวนี้เพราะมันเป็นยาที่สำคัญ และที่สำคัญห้ามหยุดยาหรือว่าปรับยาเองเด็ดขาด อันนี้อันตรายมากนะจ๊ะต่อไปจะมาบอกการปฏิบัติตัวนะคะ ของผู้ที่ต้องรับประทานยากลุ่มนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วที่พูดเรื่องนี้เพราะว่าอะไรว่านั้นก็ไปอ่านหนังสือมาเหมือนกัน เพราะว่าคุณพ่อนะคะ ต้องรับประทานยาตัว apixaban นี่เหมือนกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ผู้ป่วยจะต้องมาตรวจตามนัดทุกครั้งนะคะ ห้ามคลาดนัดนะ หากจำเป็นจริงๆอย่างเงี้ยก็ต้องเคลื่อนได้แค่แบบหลักเป็นวันนะไม่ใช่แบบเลื่อนไปเป็นเดือนอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ข้อสองต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เคร่งครัดนะคะ ตามที่แพทย์สั่งค่ะ ข้อสาม เราจะต้องจำชื่อยาที่เรารับประทานอยู่ประจำเนี่ยให้ได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะไปพบแพทย์อย่างที่โรงพยาบาลอื่นเนาะ มันไม่มีประวัติในระบบ หรือว่าจะไปทำฟันนะ ไปบอกทันตแพทย์ได้ว่าเรากำลังรับประทานยาอะไรอยู่โดยเฉพาะกลุ่มนี้นะคะ ข้อสี่หากเกิดบาดแผลนะ สมมติมีดบ่งมีดบาดอะไรอย่างนี้ อย่างที่บอกยานี้มันเป็นยาที่แบบต้านการแข็งตัวของเลือดเนาะ อาจจะทำให้เลือดเนี่ยมันไม่หยุดตามกระบวนการของมันนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบทำการเหมือนใช้ผ้าสะอาดนะ กดหยุดเลือดแบบแรงๆเลยนะ แล้วก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลห้องฉุกเฉินเลยค่ะ ข้อห้านะคะ ควรพกบัตรนะคะ ผู้ที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดประจำตัวไว้เลย หรือว่าจะมีสมุดโรคประจำตัวอย่างเงี้ยดีมากพกไว้ตลอดเวลา เพราะว่าเราไม่รู้ไงคะว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรขึ้นบ้าง การที่เราพกพวกนี้ไว้นะคะ คุณหมอเขาจะได้รู้ว่าต้องรักษาอะไรยังไงเป็นพิเศษค่ะ ข้อห้าต้องปรึกษาแพทย์ก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มรับประทานยาอื่นๆ เพราะว่ายาบางตัวนี่มันเสริมทำปฏิกิริยาการเสริมฤทธิ์กันอะไรอย่างนี้ทำให้แบบยาไม่ได้ออกฤทธิ์ตามที่คุณหมอเขาตั้งหมายไว้อย่างเงี้ย อาจจะทำให้แบบเกิดภาวะเลือดออกง่ายไปอีกอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วอาการผิดปกติแบบไหนที่ผู้ที่รับประทานยากลุ่ม doac เนี่ยต้องมาพบแพทย์ ข้อแรกเลยก็คุณมีเลือดออกตามไรฟัน คือแปรงฟันเบาๆแล้วอะไรแล้ว แต่ก็ยังมีเลือดออก อันนี้ต้องไปพบแพทย์นะจ๊ะ อาจจะต้องปรับยาหรือเปล่า ข้อสอง มีจุดจ้ำเลือดออกตามร่างกาย อุ้ยเกิดอะไรขึ้นถึงมีจุดจ้ำเลือดออก อันนี้ก็ต้องไปพบแพทย์นะจ๊ะ ข้อสาม บาดแผลมีเลือดออกกว่าปกติ ปกติคนเราอ่ะแค่โดนเข็มบาดมีดบาดอะไรอย่างนี้เลือดออกนิดเดียว แต่เรานี่ออกเยอะมาก อันนี้ต้องไปพบแพทย์นะจ๊ะ ข้อสี่ ปัสสาวะมีสีแบบแดงส้มนะ เหมือนมีเลือดปน หรือว่าอุจจาระออกมามีลิ่มเลือด มีเลือดปน อันนี้ต้องไปพบแพทย์ค่ะ ข้อห้า อาเจียนหรือว่าไอออกมามีเลือด เอ้าเกิดอะไรขึ้นผิดปกติแล้ว อันนี้ไปพบแพทย์เหมือนกันนะคะ ข้อหก คุณผู้หญิงค่ะ ประจำเดือนรอบเดือนนะคะ จากเดิมที่มาแค่นี้นะ โอ้โห มันมาเต็มมาเยอะมาชุ่ม อันนี้ต้องไปพบแพทย์เหมือนกันค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างเนาะ เพราะว่าอันนี้พอแนนอ่านหาความรู้นะคะ ในการที่จะแบบดูแลคุณพ่อเนาะ แนะนำคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วย เพราะว่ายากลุ่มนี้เนี่ยเป็นยาที่แบบคนรับประทานกันเยอะนะ แล้วเราต้องใส่ใจในการดูแลเป็นพิเศษเนาะ อ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย